ตอนนี้คุณแม่ก็จะพามาดูน้องงามโชคนะคะ ว่าเขาทำอะไรอยู่นะคะ ช่วงเช้าๆพามาแอบดูลูกชาย ซึ่งเห็นแม่วาดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ มันจะเป็นแม่วาดนะคะ ลูกชายอยู่ตรงไหน ตามกันไปดู โอ้เห็น เห็นกระพือปีกแล้วกระพือหู เขาแอบเล่นอยู่นู่น มาแล้ว มาแล้ว โอ๊ยมด เขายังไม่รู้ว่าคุณแม่มาแอบดูเขานะคะนี่ อืม อืม ลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า แม่วาดก็กินหญ้าอยู่นะคะ มาแล้วมาแล้วงามโชคมาแล้ว มาหาของกินนะคะ ตาเอ๋ สวัสดียามเช้าครับ โอ้ยไม่ใช่เล่นผมขาดหมดบ่ลูกฮะ ทำไมวันนี้ผมหนูบางๆ ฮะ เอ๋ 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 ไงครับ อืม เด็กน้อยในป่าใหญ่ เด็กน้อยขี้ดื้อ บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ข้ามไปไหน เล่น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  ไม่วาดยืนฟังเสียง เสียงนก วันนี้พื้นที่ที่นอนตรงนี้ไม่ ไม่แฉะนะคะ ตัวเขาก็จะเลย สะอาดหน่อย ไม่เป็นช้างชุบแป้งทอด <laughs> กินหญ้า เล่นๆแล้วก็กินหญ้า เล่นไปด้วยกินไปด้วย ฟังเสียงนก <laughs> ฟังเสียงนก เออ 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 ทำใส่นก เออ ไล่นก ไล่นก กลางหูน่าดูนะคะ วันนี้บรรยากาศเย็นสบายนะคะ อากาศลมเย็น อ่า ลม พัดอ่อนๆ พัดเบาๆนะคะวันนี้ ลมเย็นสบายมากเลย โชว์กิน เถาวัลย์นะ เคี้ยวตลอดนะคะ ดูสิ ปากเขาเคี้ยวตลอด ก็การที่ได้อยู่กับป่านี้ดีอย่างหนึ่งคือ เขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะได้กินเลยนะคะ แต่ก็เสียอย่างเดียวถ้า เอ่อเป็นช่วงฝนเนาะน้องก็ ตากฝน ก็จะมีบางท่านนะคะที่ แอนตี้นะคะว่าพาน้องมาตากฝน นี่ก็จะทำให้น้องมีภูมิต้านทานนะคะ แข็งแรงทนแดดทนฝนนะคะ เพราะว่าน้องงามโชคตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่เขาคลอดมานะคะ ตอนอยู่อยุธยา เขา ก็ยืนตากฝนนะคะ เขาไม่มีโรงช้างนะคะ แต่ก่อน ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา น้องงามโชคไม่เคยมีโรงช้าง เพราะว่า อ่า ที่น้องเคยอยู่เขาไม่ให้ ทำนะคะ ก็ได้แต่สแลนเนาะ มีสแลน อ่า กลางนะคะ สแลนดำ กลาง กันแดดนะคะ แต่ไม่ได้กันฝนนะคะ แค่กันแดด ก็จะเป็นช้างที่ทรหดอดทนตั้งแต่เล็กๆมาน้องงามโชค ชีวิตของเขาได้มาอยู่บ้านก็แฮปปี้มีความสุขมากๆนะคะ น้องก็จะมีความสุข ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้กินได้เล่น ได้ทำตามอำเภอใจของเขานะคะ อยากกินเขาก็จะกิน ไม่อยากกินเขาก็จะเล่น ช้างเด็กเนาะไม่เหมือนช้างโต ถ้า เหมือนแม่วาดก็ แม่วาดเขาก็จะกินตลอดนะคะ ก็คือตื่นขึ้นมาก็ต้องกินเลยนะคะสำหรับแม่วาด ไม่กินเฉพาะเวลานอนนะคะ นอกนั้นอีฉันเคี้ยวเอื้องตลอดเวลานะคะ <laughs> ก็เป็นความสุขของน้องช้างแล้วก็เป็นความสุขของ อ่า คนเลี้ยงช้างนะคะ ได้เห็นช้างกินอิ่มมีความสุข ได้อยู่กับธรรมชาติ ก็จะ มีความสุข มากๆนะคะ แฮปปี้ โอ้ตดด้วยนะคะตอนนี้ เสียงเขาถอนหญ้านะคะ ดึงหญ้า <laughs> ดูหญ้าตรงนี้กินกินเป็นเดือนก็ไม่หมดนะคะตรงนี้ แต่ระยะทางที่ต้องเดินทาง จากที่บ้านมาที่นี่ก็ ไกลพอสมควรนะคะ ถ้าจะพาน้องเดินไปเดินมาเนาะ ไปกลับไปกลับ โอ้ยได้ทวันใส่มือ มาแล้วมาแล้ว เป็นความสุขของงามโชคเลยนะคะนี่ ก็พามาดูชีวิตของงามโชคยามเช้าๆกันนะคะ ว่าน้องทำอะไรเนาะ ก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของน้องงามโชคและครอบครัวนะคะ สวัสดีจ้า